สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนช่องครับผม ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ เอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตามครับผมเนาะ แนวทางพระธุดงค์จากเมืองลาวเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เข้าโคกเข้าป่ามา งวดที่ผ่านมา 209 ครับผมเนาะ มางวดแรกพร้อม ข้ามมาจากเมืองลาวพี่น้องเนาะ ไปธุดงค์เมืองลาวมา เพิ่งกลับมาพี่น้อง ให้ 209 ครับผมเนาะ แล้วก็มื้อนี้ตามหาให้ มาตามให้คือเก่าพี่น้องเนาะ สำหรับแนวทางเนาะ อย่าปากแข็ง เพิ่นว่า บอกได้ยินข่าวว่าบอกญาติโยมหนักๆ แน่นๆ เน้นๆ พร้อมพี่น้อง กำลังเดินทางไปพี่น้องเนาะ เน้นๆ เนาะ หนักๆ เม็ดเดียวเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้ก็เลยเดินทางมาตามต่อให้อีก บ่รู้ว่าจะมีสามตัวบ่พี่น้องเนาะ จะได้สามตัวอีกไหมสำหรับงวดประจำวันที่ 17 เด้อพี่น้องเด้อเนาะ กำลังเดินทางไปพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจกับทีมงานทางช่องครับเนาะ ติดตามพระธุดงค์จากเมืองลาวพี่น้องเนาะ เพิ่นอยู่เมืองไทยนี่แหละ แต่ว่าเพิ่นไปธุดงค์เนาะ ไปจำวัดจำหยังอยู่ทางเมืองลาว เพิ่งกลับขึ้นมาพี่น้องเนาะ มางวดแรกก็แตกปังเลย 209 ครับเนาะ เอา งวดที่สองนี่ บอกคน บอกเฉพาะช่าง เพิ่นจะสร้าง เพิ่นจะปั้นพระสีวลีพี่น้อง เพิ่นเลยว่าหาเจ้าภาพให้แน่เนาะ เลยได้แล้วพี่น้องเนาะ เพิ่นได้แล้ว แต่ว่าหัดยังมีอีก ก็จะสร้างพระพุทธรูป ได้ยินว่าซั่นละเนาะ เอาไปรอติดตาม กำลังเดินทางไปพี่น้องเนาะ อย่าพลาดเด็ดขาดครับผม วันนี้จะมีปริศนาอะไรฝาก FC ครับเนาะ นี่พี่น้องกำลังเดินทางไปเนาะ ทางก็ยังบ่ แต่ว่าก็มีเสาไฟฟ้า เสาไฟฟ้านี่ก็เป็น FC เนาะ เป็นสายบุญจาก ได้ยินข่าวว่าจากทางเมืองลาวพุ้นเด้ มาลงให้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้เนาะ ก็คือเพิ่นไปอยู่พุ้นหลาย ไปธุดงค์ ไปจำวัดจำหยังอยู่พุ้น แต่ว่าเพิ่งกลับมาพี่น้องเนาะ ได้ยินตามสืบข่าวพ้อก็เลยมานำให้พ่อแม่พี่น้องครับ เอา ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง มาเบิ่งความคืบหน้า โอ้ พุ้นพี่น้อง ได้ขึ้นมาแล้วครับ พระสีวลี พุ้นพี่น้อง มาแล้วครับผม ขึ้นมาแล้วครับ พระสีวลีครับ โอ้ พุ้นพี่น้อง มาแล้วครับผม พระศิวลีครับ กำลัง เป็น อันนั้นแล้วพี่น้อง เอาเป็นจังใดจะมารอติดตามรับชมรับฟังนำกันครับผม โอ้ย่ำถือกระถึก
เออ
โอ้แม่อยู่แถวนี้บ่
ก็นี่ละ
เป็นเจ้าของที่บ่แม่
อันของพี่ของลูกชาย
โอ้ ปูนี่ที่เพิ่นบวชเนี่ยเป็นลูกชายแม่ โอ
เออ้
ไม่ได้แท้พี่น้อง เอามาฟังนำกันบาดเนี่ย
มาฟัง คุณแม่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังเนาะครับเนาะ
โอ้แม่เพิ่นเป็นเจ้าของที่
อืม
ลูกชายเพิ่นบวช
โอ้ครับผมอืม
เป็นบวช
เออ
แต่ว่าบ่ค่อยอยู่เนาะแม่เนาะ
เพิ่นคนบ่ค่อยรู้ก็
โอ้ครับผม
เขามากลางมาหากลางเขาเนี่ย
อืมครับผม
เขาบ่ค่อย
เอา
ไป
รู้
ครับสวัสดีครับคุณแม่ครับผม
ไป
เออเขา
สวัสดีครับผม
ครับ ได้สอบถามคุณแม่ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของที่เฮ็ดจังไดก็ได้ ตั้งใจเอาบุญมาคักให้แม่ได้เอาที่เฮ็ดวัดเลยบ่แม่
เอาคือเฮ็ดมาเลย
เอาที่เฮ็ดวัดเลย
เที่ยก็ขายอ่ะ แม่หมดคุณพ่อของเรามาข้โม
โอ
ที่แม่มีหลาย
คุณ กันก็โอ้ก็หัวข้าง รักไฟสุดคนอ่ะ
โอ้
เป็นจังไดแม่บาทเนี่ย
ความคุณอ่ะ วางพูนข้างแยกเขาไปหัวมาขโมยคุณอ่ะ
อืม ครับ
แม่หมดเนี่ยค่ะ มาแบ่งให้ลูกผู้นั้นผู้นี้ แบ่งให้เขาเหมือน อันนี้ก็แบ่งให้เขามันเขาก็มาขาย
อืม อืม
มาขายแล้วก็ ลูกชายผู้บวชก็เหนื่อยเลยเอาคืน
โอ
เอาคือคืน
้ มาซื้อขึ้น
เอาคืน
ก็เฮ็ดหม่อง ปฏิบัติธรรม เฮ็ดเป็น
ของเขาก็ขึ้นไปหมด
สำนักสงฆ์เนาะแม่เนาะ
เอาไปให้มาของ เขาว่าอยากเฮ็ดเฮ็ดก็เฮ็ดว่าเฮ็ดของเจ้าของบ่ไปเฮ็ดของเพิ่น
อืม
ที่ก็คือที่ของ
มันบ่เป็นหยัง
อืม
โอ้
ก็เลยมาเฮ็ด
ครับผม
มาสร้างของเพิ่นนั่นล่ะ มันก็ว่าหั้นก็เป็นหยังดอกเขาก็มาเฮ็ดเขาก็โง่ขึ้นมา
โอ
หัวตะโง่ขึ้นมา
้
เขาก็โง่ขึ้นมา ไปทุกประเทศไปรอบโลกแล้ว
ไปธุดงค์จนพอแห้งแล้ว
ไปธุดงค์ไปจำพรรษาให้เขาเจ้ามันเปิด
เออ
ฟังเล่าฟังไทยไปหมดละ
โอ้
โอ
ไป
คือค้นสุดท้ายนี่เพิ่นมาจากไปฟังลาวเพิ่งมาบ่แม่
เออ
ไปธุดงค์เมืองลาวพึ่งกลับขึ้นมาพี่น้อง
มาบอกคุณว่า
อืม
มาวันก่อนปีใหม่แม่นบ่แม่
เออ
โอ
อืม้ อืม มาฮอดแล้วก็แม่ก็เลยว่าเอาที่นี่ล่ะเป็นวัดว่าติ
อ่า
เอาว่าจะโดนแล้ว
วัดเป็นตะโดนแล้ว
แต่ว่าข้างในเฮ็ด
โอ
แต่เพิ่นบ่อยู่จักเที่ย
้
เอาว่ารู้ว่าคือ
ครับผม
เพิ่นไปธุดงค์ตลอด
ไปตลอดคือ
บัดนี้สิมาอยู่เลยบ่แม่หรือว่าจั่งใด
มาดูล่ะค่ะมาดู กะแมงมาดูกะแมง
อ่า อ่า
วางอะไรวางกันคือพ่อเก่ามองหนู
โอ้เขาเจ้า
อืม
ลูกศิษย์ลูกหาม่วนไปหันไปนี่จังซี่บ่แม่
คือหมอละมู
เออๆโอ้เพิ่นก็บ่กินศรัทธา
บ่เสีย
เออๆ <laughs> ไปแสวงบุญเนาะแม่เนาะ
อื ม
อืม
โอ
ขึ้น้เขาขึ้นคู่ขึ้นคนแล้
อา
ว
อืมครับ
โอ
แม่มาบอกแล้วแม่หัวมันไป
้ เมืองลับแล
อืม
เมืองลาว
อืม
ภูเขาควายพุ่นล่ะติแม่
ก็ละ
หม้อง หม้องเขาเจ้าไปแสวงบุญเนาะ
อืมอ้าวคู่เขาคู่ไปอีกว่าคนไป
อืม
ไปงานก็งาน
อืมครับผม
โอ้บัดนี้เพิ่นกลับขึ้นมาเพิ่นเลยอยากสร้างพระศิวลีนี่บ่แม่
เออแล้วคุณแม่เขาก็อยากสร้างอยากเฮ็ด
อา
อยากสร้างอยากเฮ็ดว่า
ครับผม เนาะเฮ็ดมาก็พอได้กราบได้ไหว้เนาะแม่เนาะ
เออ
อ่า ย่างเข้ามานี่ก็พอได้ยกมือสาธุตัว
อืมเป็นคนว่าภาษาเขาก็ว่าเขาว่าแห้งเขา
อาๆ
ว่าก็ห้องมาพักมันก็เขาว่ากันนึง
อืม
อาๆๆๆครับผม
ครับผม
เออใช่
อืม
คืออ่านไม่ว่าบ่ค่อยเว้า
เออบ่ค่อยไม่ค่อยพูดเนาะ
เออเว้าก็บ่ค่อยเว้าแห้ง
อาๆ
บ่เว้าแห้ง
อืม อืม
บ่โกโกกากกาก
อาๆเอาเป็นสายปฏิบัติเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
เอาบัดวกขึ้นมาแม่ที่ได้ยินข่าวว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง ฝันบ่แม่ของแม่น่ะ
เออ ฟัง
<laughs>
ได้อยู่
เออ
อืม
อยากฟังเลยเอ้าจังไงมากับบุญงานขับบุญนะ
ครับผม
โอ้แม่ฝันเอง
ก็ เออเมื่อว่าง
อา
อืม
ใต้โตของกับของอะไรโตเขียวนะบ้าน
อืม
อา
เก่า
ครับ
เอ้าเนี่ยคือหยัง มันมาหยังน้ำกู
เออ
เจ้าว่ากับไก่
ไก่
ไก่กระดอกกระเดือมันคือว่าเฮ็ดหยังว่าเจ้า
เออ
ก็ต้องไปหอมบ้านเก่า
เออ
ไปว่างก็ไปเห็นไก่เขาแบบนี้
เออ
มันก็ไม่ไปตี ไก่เขา
ครับ ไก่แม่ไปตีไก่เขา
เอ้า ก็เลยว่า
<laughs>
เอ้า
เออ
ก็กระแพ้ก็ไว้ขงะก็แม่ว่า
อา
ก็ว่าบ่เห็นไก่กับของเลยบาง
อืม
อา
ตีกันว่า เจ้ามาเบิ่งไก่ไข่วะไก่ไข่หัวมุนหัวพังไปแก้วว่าว่า
อา
อืม
ค่อยเลยลงไปเบิ่งไก่เขาเลือดอาโกนหัวแกะ
อา
เอาไก่กูมาขายหาว่า
อืม
แล้วไปเห็นก็ปากข้างเดินกว่า
เออ
เอ้า ว่าไก่กูตีกันไก่กูขึ้นงาเกี้ยงงางามแค่เอาช้าง
โอ้
เออมันสิบ่น่ามุนน่าปูดติ
ว่าเขาว่า
อืม
เออ ว่าเงี้ยเขาเลยว่า มันก็เลย909เด้อว่าเคยเรียกสาม้โก
โอ
อืม
เออ
ไก่มันสูนให้กันน่ะ
มันคือกัน
มันตีกันมันก็สูนให้กันเนาะ
โอ
พ่อกับ้แม่น่ะ
อ่า
ก็เลยตีเอา
อ่า
บางทีพ่อฟังแล้วว่า เขาก็ฟังก็ฟังก็
เออ
เขาฟังได้ก็ไหลไปหาเงินหาเขาว่า
โอ
โอ้้
พี่พ่อก็ได้
พ่อก็ฝันได้แม่ก็ฝันได้
ฟังก็คือใครคือมั่งว่า
<laughs> ถือทั้งบนทั้งล่างได้บาทนี่
แม่ก็เลยมาคือ เลขสามโกหลายๆคำมันออกเลขสามโกกับว่าคือใครแน่
อ่ะ ครับ
อืม
คำว่าออกเลขสามโกก็ได้ละ60,000
โอ
เออ้ แม่ได้
นี่ก็มาคือก็คือมาออกข้างหน้า
อ่า เอ
อืม
8,000
อ
โอ้ลอตเตอรี่ก็ได้
โอ้ สามตัวนาก็ได้
โอ้โธ่
909ก็ได้
อืม
แต่ว่าของพ่อได้51
หาเงิน
โอ้หมานหมดตัวนี่
ห่วยเป็นบุญบารมีที่ได้สร้างวัดนี่เนาะ
<laughs> เออ
พ
มันเพียงแต่ว่าที่สร้างซื่อๆ
เออ
อแล้วงาน
ก็ได้แล้ว อืม
เออ
เราบ่มีเงิน
อ่ะ
อืม
แม่ก็เลยบ่ซื้อนำเอาละพอแล้วถ้ามือก็เอาซั่น
เอ
อืม
พอซื้อ
อ
อืม
หาหน้าหาเรื่องก็เพิ่นก็สิข้างดีก็คือโอเค
เออเขาทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวหน้าว่าซั่นพี่น้องแม่
โอ้ อืม อืม
ก็เลยพอซื้อก็เพิ่นมาสร้างก็เนี่ยเอาไป3,000
เออ เออ
เอาไป
อืม
ค่าหินค่าทรายออกบุญนำเลย
เอาไปออกมาหมดเลย
โอ้
มา
ฝันไปแม่งวดนี้บาดนี้ฝันไป
งวดนั้นคืองวดนี้คือจักสิแม่นบ่แม่นเด้อ
เออ เออ
ครับผมอืม
จักสิแม่นบ่แม่นให้ฟังเบิ่งเนาะแม่เนาะ
มันฝันก็งวดอันนั้นก็มันก็90นั่นก็ฝันก็งวด
อู้ต่องวดเลย
โอ
คือเจ้าของลื้ม
โอ
มัน้ก็จังเลยซื้อซะประมาณ
เออ
อืม
อันนี้คือหาฝันว่าหาซื้อหนึ่งแค่นั้นล่ะ
ฮะ
ฝันว่าหาซื้อหนึ่ง
เขามาบอกเป็นตัวเลยบ่แม่
ฮะ
เขาบอกเป็นตัวเลยติ
เออ
อัน
อืม
909ก็ฝันได้ตั้งแต่ต่องวด
งวด
อ่า
เราก็บ่ฝันเองก็เลย
ครับผม งวดนี้ก็ฝันต่องวดคือกัน
เพราะว่ามาคือว่าน้ำหมูใต้
อืม
มาความว่าโอ้ไปหอบเอาหอยพ่อก็ว่าข่อยบ้านเจ้าไปเอาหอยก็มันเอาคักเอาแง่ว่าซั่น
ฮะ ติ
หอยน่ะมันก็เป็นว่าคือเขาคืองวดมันหันตัวว่าซั่นเลยเว้ากันน่ะ
อืม
กันเท่านั้นน่ะเท่านั้นน่ะ
โอ้ฝันแล้วแม่แม่แม่ได้ตัวใดก่อนแม่
หาที่นึง
541โอ้
บ่ได้แปลเลยบ่แม่
บ่เอาจังซั่นเลย
เห็นเป็นตัวเลย อื
ก็ว่าหามาหาคือจังไดลองเบิ่ง
อ่า
ครับอืม
ว่านี่ ก็ว่ามันคือกูว่ามันคือกูหรอก็ผ่านมามันคือกูก็ข่อยว่ามีเงินมันคนทุกข์เนาะ
อ่าก็พอได้
มันคนรวยข่อยก็ได้แค่ห้าโตหกโตไปซะ
ค่านั่น
เออ
อ่า
ก็มาหาคือกู
ครับ
โอ้
เขามาพูดเพิ่นรวยคือเพิ่นมี
เออ
อืม
แม่ได้541แม่ฝันว่าจะได้เดี๋ยวได้
หาคือเงินไหนฟังคือ ฝันว่าโอ้อาจารย์ เขามา หัวกับเมียเขา
อ่า
ก็ได้ลูกน้อย
ครับ
เออเขาก็มากอดกันให้เบิ่ง
โอ้
เขาว่า นี่ผู้หนึ่งว่า โอ้อยากได้ซื้อเอาเด้อหาซื้อเขาว่าเขาเลยว่า
โอ
เขาบอกมาเลย
้
เออ
ป๊าดตัว
ก็เลยหงเมียคือมันบ่สั่งหรอก
เออมันสิแม่นบ่คือ
อืม
เออ
ความฝันบ่
เออมันก็คือความฝันบ่
อืม
ครับผมป๊
อืมครับ
เพราะว่ามันคือหลายงวดแล้วก็ถือว่าก็ค่ะ
าด
โอ้ถูกหลายงวดแล้ว
ถูกหลายงวดแล้ว
อืม
<laughs> เอองวดนี้สิเป็นสิคืออีกบ่ติแม่
ก็ว่ามันคือแม่นบ่ เอองวดนี้มันก็คือว่า
อืม
โอ้แม่ถูกมาหลายงวดแล้ว
หลายงวดแล้วแม่ของมันก็มี
อาๆมีเลขฝันล้วนๆเนาะแม่เนาะ
เออมันก็ฝันถือมาเมื่อมันก็เขาว่าแล้วก็เชื่อก็นั่นก็นี่เขาวางเชื่อ้เรา
โอ ครับผมอืม
เขาสิบอกจังซี่เลย
อืม
จะถูกซื้อเอาเลยตัวนี้ตัวนี้ติ
อืมอืม
อันนี้เขาก็ว่า
เขาว่าคือกัน
541เขาก็ว่าอยากถูกซื้อรถ
อืมเขาก็วางจังหวะมันจะแม่นบ
ป๊าด่โธ่ เม็ดเดียวเลยพี่น้องเนาะ
อืม
ของคุณแม่หยังนี่เหรอแม่
ไม่น้อย
แม่น้อย
น้อยโอ้
แม่ของพระธุดงค์นี่เนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
อืม โอ้
แม่ของจางวิไล
แม่น้อยพี่น้อง
อืม
อืม
อ่า โอ้โยมแม่เพิ่นพี่น้อง โยมแม่ครับ ป๊าดตัวมาฝัน
ก็ฟังก็ไงก็บ่ฟังอีกเลย
บ่ฝันอีกเลย
บ่ละไม่
อืม
โอ้
บ่ละไม่บ่ฟัง เกิดได้มากอะฟังดีบ่ก็ทำอยู่
อ่า
อืม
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 กูฟังเขาไงอ่ะกูก็ซื้อไว้ข้างอ่ะ
อืม
เออครับผมอืม
อ่า
ก็ทำอยู่
อืม
ตัวเดียวเลยจบเลย
<chuckles>
เออ บ่ฟังก็ฟัง
เออ541
อืม
โอ้แม่งวดว่าหันกับฝันได้สามตัวเนาะ
อ๋อบ่ฟังก็สามตัว
09 909
อืม
งวดนี้541
อืม
โอ
อืม้
เน้นบนเด้อพี่น้องเด้อคันว่าซั่น
ครับอืม
เนาะ
เพราะว่าฝันหมด
เขาบอกก็ว่าเออก็คือแม่บ่แม่นก็
สด
อ่า
ลองเบิ่ง
ๆครับผม
ก็ลองเบิ่ง
อืม
มันก็คือผ่านมาบ่คันกูมางานก็
อ่า
ว่ามันคักกูบอก
ครับผม
ครับผมอืม
มันก็หลาย อันนี้มันหลายเทื่อแล้ว
อื
โอ้
ม
อืมอันนี้แม่ถือมาตลอด
คือว่าก็ว่าของบ่ถูกหลายของว่าคนมีเงิน
อืม ซื้อพ่อได้ค่าหมากค่าผู้เนาะแม่เนาะ
อ๋อครับอืม อืม
พ่อได้ทำบุญเนาะ
ข่อยบ่มีผู้ใดมาถามข่อยเด้อข่อยก็ซื้อก็ขอเองซั่นเนาะ
เอ อ ว่าการถือข้างหน้าข้างหลัง โมทนาบุญนำสร้างพระนี่พร้อมเลย3,000
เออ
อืมครับ
สั่นตัวเนาะแม่เนาะ
คือเจ้าข่อยสร้างก็แล้ว
อืม
ข่อยก็วางซะเนาะ
โอ้ปาดพี่น้องเอ้ยเอาเพื่อได้โชคได้ห
อืม
ว่าเลย
มานนำคุณแม่เพิ่น
ครับ
ก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่งเพิ่นเคยได้โชคได้หมานแล้ว ฟังไว้ก็ได้พี่น้องเนาะเพิ่นถือหลายงวด
อืม อย่าฟังซื่อๆครับ
อย่าฟังซื่อๆนะ
<chuckles>
ฝันบ่ต้องถามดูบ่ต้องเว้าดูเพิ่นว่าอยากถือซื้อรวด
เออ
โอ้ลัทธินี่ก็คือเขาเจ้าสิบ่ฮ้องบอกตลอดจังซี่เนาะแม่เนาะ
ห้องบอกก็นี่ก็นี่ก็
โอ้
อืมครับผม
เอาครับผมแคปหน้าจอ
อ๋อ บอกว่า